ขอแบบสวยๆลายใหญ่ๆหน่อย เรียบร้อยเลยสิบก็ได้ ไปยาวๆทองอลามเลยครับผม ตอนนี้ตัวคูณเราอยู่ที่เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบกับผมสายป่านพาปั่นเช่นเคย วันนี้เราอยู่กันที่ค่าย พี จี ครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเลย เขาบอกว่าเกมนี้ตัวคูณเยอะมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าเรานี้จะไปกันที่เบ็ดเท่าไหร่ดี วันนี้ผมมีทุนมา ห้าพัน บาทครับผม เบ็ดสิบบาทพอ วันนี้ผมจะไปแบบไวๆเลยนะครับจะไม่หมุนเอง เดี๋ยวทำการซื้อ free spin เอาเลย ค่าใช้จ่ายเจ็ดร้อยห้าสิบ ไป แถมหน่อยไม่แถม ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีตัวบวกเพิ่ม ไป สวย อ๋อ บวกทีละสองนะครับอันนี้ อีกสักทีบวกทีละสามไป สวย ที่สุดท้ายที่สุดท้ายขอหน่อยที่สุดท้ายไป สวยงาม ขอลายสวยๆครับผม เป็นไงมาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ สวย สวย คูณสิบสามแล้วนะครับตอนนี้ อือหือ รอบแรกเราได้ไปที่สองร้อยหกสิบบาทครับผม มาหน่อยมาหน่อย ต่อเนื่อง สวยสวย คูณสิบเจ็ดเข้าไปแล้ว มาหน่อยมาหน่อย เอ้ย ไปแล้วสอง สวยสวยครับผมทั้ง A ทั้ง K เลยสวยไปอีกคูณยี่สิบห้าแล้วแล้วตอนนี้ ยี่สิบเก้าเข้าไปแล้ว สามสิบสามแล้ว ต่อเนื่องที่สามสิบเจ็ด ดอกนี้เท่าไหร่ครับผมดอกนี้เท่าไหร่ ไหลไปไหลไปอีก ยังไม่หยุด ยังไม่หยุดนะครับ เราซื้อแค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นตอนนี้เราไหลไปที่ห้าร้อยแล้ว หกร้อย ไหลไปอีก หนึ่งพันหกร้อยบาทครับผมกำไรเห็นเห็น ยังเหลือ free spin อีกห้ารอบครับผม ตอนนี้เราบวกมาอยู่ที่ สองพัน บาทเอ้ายังไงมาอีกแล้วไปเรื่อยๆคูณสี่สิบห้าแล้วครับตอนนี้ สี่สิบเก้า ยังไม่หยุดห้าสิบสาม มาหน่อยมาหน่อย ไหลไปไหลไป super mega อีกแล้วครับผม หนึ่งพันแปดร้อยบาท ไปไป โอ้โห เรียบร้อย โอ้ ไม่มีต่อนะครับ รอบนี้ได้แบบเบาๆขนาดแค่เจนิดเดียวเองนะครับ ได้สองร้อยแปดสิบห้าบาท เหลืออีกสองที ขอแบบสวยๆลายใหญ่ๆหน่อย เรียบร้อยเลยสิบก็ได้ ไปยาวๆทองอลามเลยครับผม ตอนนี้ตัวคูณเราอยู่ที่เจ็ดสิบสามแล้วนะครับ ไหลแบบ ยาวๆยาวๆ บอกเลยว่าอย่าหยุดยั้ง ทีสุดท้ายแล้วครับผมทีสุดท้ายแล้ว เรียบร้อย เท่าไรเท่าไร ห้าพันสองร้อยหกสิบสองบาทถ้วน พอเลย พอวันนี้พอเลยครับ บวกมาขนาดนี้ได้ละพักสะดุดแล้วพอ สไตล์ผมนะครับ บวกไม่มากแต่บวกเรื่อยๆสำหรับใครที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง ฝากกดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ